หมองนี่ภูลมโล สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูลมโล ตำบลกกสะท้อน จังหวัดเลยนะครับผม และจุดแวะพักก็สิมีร้านค้าจั่งซี้เนาะ เอาไว้แบบเวลาหิวข้าวเดินทางมาไกลๆแล้วหิวข้าวก็แวะมาได้นะครับ มีร้านกาแฟ มีข้าวมันไก่ ขาหมู นี่ ตอนนี้เราก็สิกำลังไปหม้องศูนย์ติดต่อนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่นั่งรถโฟร์วิล ครับผมและตอนนี้เราก็กำลังสิขึ้นรถต่อไปภูลมโลนะครับ เป็นรถโฟร์วิล เราสิไปกินฝุ่นกันแล้ว <laughs> ไป ไป นี่ก็คือร่วมทริปของเรา
หันหน้าหันหน้าใส่กล้อง
อืม ครับผมร่วมทริป ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่หม้องอิหยังล่ะนี่ จุดชำระค่าธรรมเนียมอีกหม่องครับ จุดอุทยาน คนละสี่สิบบาท ผู้สูงอายุหกสิบปี ฟรี ฟรีแม่นบ่
กับเด็กฟรี
เออ
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุกับเด็กฟรีนะครับ จุดนี้ ส่วนวัยรุ่นแบบพวกเรา สี่สิบ เพราะฉะนั้นฟ้าวเฒ่า ตอนนี้ลำไส้เริ่มเริ่มเคลื่อนย้ายแล้ว โอ้ย อู้ ตอนนี้ แล้วฮอดจุดหม่องพญาเสือโคร่งแล้วเด้อพี่น้อง เขาเพิ่นสิพาเราไป
ถ่ายไปเรื่อยๆรถเขาสิพาขี่ชมเลยเดี๋ยวเบิ่ง
นี้เราก็ฮอดหม้องถ่ายรูปแล้วครับ จุดแรกนะครับ สิเป็นจั่งใดไปดูกันเลย มีแต่คน จากภาพและของจริง ครับผมตอนนี้เราก็ฮอดหม้องถ่ายรูปจุดแรกที่มีห้องน้ำนะครับผม ค่ะ ตอนนี้อากาศก็สิประมาณศูนย์องศาตัว
โบกกว้างให้พี่ออฟหน่อยนะโบกมือ
ผมจุดแรกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปจุดกัน ไปจุดต่อไปกันเลยไปครับ ครับผมก็จะเป็นจุดชมวิว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชม คนก็จะมาถ่ายรูปกันแบบนี้นะครับ ครับผมและจุดที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปจุดที่สามกันนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นจุดที่สามนะครับ ที่สามารถนั่งเทิงรถหลักอยู่ใกล้ชิดดอกพญาเสือโคร่งเลยนะครับ ครับผม การเป็นช่างภาพของทริปนี้ก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับ นี่เก้าอี้ <laughs> แล้วก็ถ่ารถมา <laughs> นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่สามนะครับ เป็นจุดที่คนเยอะมากนะครับผมเบิ้งครับ แต่มันก็จะหามุมถ่ายรูปเอา เด้อหันไปมากอะหามุมถ่ายรูปเอา เพราะว่าคนหลายครับเดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกัน ไปกันเลยถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เราเขาสีบอดถ่ายหลาย เพราะคนถ่ายหลายหลายนี่ครับผม เบิ่งคนบ๊ายบาย อืมชมพู่ครับผมตอนนี้เราก็อยู่มองจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นจุดชมวิวอันสิ้นของภูลมโลนะครับ ที่บอกเลยว่าโอ้งามคักงามแน่เมืองครับ ทุกคนมาเพื่อถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ ถ้าหันไปทางนู้นก็จะเป็นสวนพญาเสือโคร่งนี่นะครับ พี่ๆเขากำลังถ่ายรูปกันเขามีนางแบบมาด้วยดูแต่ละจุด
ฉันเดินทางมาแสนไกลห่างจากความอ้างว้างเดียวดายมาเพื่อพบแสงตะวันที่สาดแสงส่องทางนำฉันไปให้ออกเดินทางไปให้ไกล ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ฉัน เดินทาง ไปกับสายลม ที่โบกโบยพัดปลิว ให้ชีวิตมีชีวา ลาลาลา
ผมสำหรับทริปภูลมโลมจังหวัดเลย ก็จะหมดเท่านี้นะครับผมใครสนใจอยากมาก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ที่ติดต่อไว้นะครับเพื่อน่าจะไปออนเดินเลาะตรงใด ถ้าติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์และก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับหิวกันไปนะครับผม มื้อนี้กะสวัสดีครับ ที่สุดของที่สุดนะครับภูลมโล ภูลมโลภูลมโล
Smile a while and give your face a rest. Raise your hands to the one you love the best. Then shake hands with those nearby and greet them with a smile. Put a smile on your face. Oh, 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 smile a while and give your face a rest. Raise your hands to the one you love the best. Then shake hands with those nearby and greet them with a smile.